สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิกนะ คลิปนี้นะครับก็เป็น SET100 The Series ปี 2566 มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดีดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว นะครับ ก็เป็นคิวของหุ้น CENTEL นะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม โดยปกตินะครับ เวลาผม จะเลือกซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับ ผมจะดูอยู่2ปัจจัย หลักๆนะครับ ก็คือในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ กราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งปัจจัยพื้นฐานก็จะดูแยกย่อยออกเป็น2อย่าง นะครับ ก็ดูในส่วนของธุรกิจนะครับ ว่าเขาทำธุรกิจประเภทไหนนะครับ แล้วแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้อง วิเคราะห์ดูนะครับว่า ธุรกิจน่าจะไปได้ดีไหมนะครับ จะมีการเติบโตได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ดูในส่วนของงบการเงินนะครับ ว่า ราคาหุ้นแพงไปไหม กำไรของหุ้นชนิดนี้ น่าจะ เป็นยังไงใช่ไหมครับ เริ่มจากการที่ดู ธุรกิจก่อนนะครับ ก็ เข้าเว็บ set.or.th นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปชื่อหุ้น CENTEL นะครับ พอพิมพ์ search เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์ได้เลยนะครับ ซึ่งกดไปแล้วนะครับ เขาก็จะสรุปธุรกิจมาให้นะครับ ว่า CENTEL ทำอะไรนะครับCENTEL ก็คือบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน นะครับ ทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ เขาสรุปมาให้แล้ว2ธุรกิจนะครับ ก็คือ1โรงแรมในประเทศและต่างประเทศนะครับ แล้วก็2นะครับ ธุรกิจอาหารจานด่วนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีแบรนด์ ของตนเอง มากมายเลยนะครับ หลักๆที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีมิสเตอร์โดนัทกับ KFC ใช่ไหมครับ ซึ่งถือว่า ดังมากๆนะครับ ดังมากๆนะ โอเค ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็กดไปที่ เว็บ ตรงลิงก์นี้ได้นะครับ ซึ่งข้างในก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ เท่าที่ผมดูนะ ก็จะมีในส่วนของโรงแรมนะครับ จองโรงแรมอะไรพวกนี้ อย่างเดียวเลยนะครับ รายละเอียดข้างในก็ไม่ได้มี อะไรมากมายนะครับ ก็ดูไปนะครับว่ามีโรงแรมที่ไหนบ้างนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอเคนะ แบรนด์ของเรา นะครับ มีอะไรบ้างเซ็นทารา เยอะแยะมากมายนะครับก็สรุปแค่ว่าทำโรงแรมกับทำ อาหารนะครับกับ ธุรกิจอาหารนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโรงแรมนะครับถ้ามันขยายสาขาไประดับโลกได้นะครับก็ถือว่าดีนะครับซึ่ง CENTEL เป็นหุ้นโรงแรมที่ถือว่า top form นะครับ ของประเทศเลยนะครับ คือเป็นอันดับต้นๆแล้วล่ะนะครับของประเทศเรา แล้วสามารถไปต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมครับ เช่นประเทศไทยอาจจะท่องเที่ยวไม่ค่อยดีนะครับก็อาจจะมีรายได้จากต่างประเทศมาคอยช่วยหนุนอย่างเงี้ยนะครับอีกหน่อยถ้ามีการขยาย ธุรกิจนะครับ เปิดโรงแรมเพิ่มใน ต่างประเทศได้อีกนะครับ รายได้มันก็จะสามารถโตได้ก้าวกระโดดคือเขาโกอินเตอร์ได้เพราะฉะนั้น ผมมองว่าธุรกิจของ CENTEL โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมในประเทศไทยผมมองว่า เฉยๆนะเฉยๆนะครับ การจะท่องเที่ยวได้ดีก็ต้องมี การบริหารงานนะครับที่ดีใช่ไหมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็ต้องมีสถานที่เที่ยวเยอะใช่ไหมฮะ นะครับ ซึ่งในประเทศไทยผมมองว่ายัง เฉยๆนะครับยังมองว่าเฉยๆเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแต่มันบางทีมันก็ทุรกันดารเกินไปนะครับบางทีมันก็ต้องเป็นเมืองบ้างมันก็ต้องเป็นเมืองใช่ไหมครับ อย่างนั้นการขยายโรงแรม มันจะได้ขยายไปในสังคมที่เป็นเมืองมากขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับบางทีมันทุรกันดารเกินไปนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ไปหรอกนะครับแล้วโรงแรมก็ไม่กล้าที่จะ สร้างหรอกนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า พัฒนาประเทศไปได้แค่ไหนนะครับแต่สำหรับเซ็นทาราผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับถ้าเขา มุ่งจะไปสร้าง อาณาจักรที่ต่างประเทศนะครับ ผมถือว่าผมมองเซ็นทารา พื้นฐานโอเคนะในเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องแล้วมีธุรกิจอาหารคอยช่วยด้วยนะครับก็โอเคนะ ทีนี้ก็มาดูงบการเงินกันนะครับ งบการเงินก็ กำไรนะครับปี กำไรกับรายได้รวมนะครับปี61 62ก็ยังโอเคอยู่นะ63 64นี่คือเละเทะนะครับเละเทะมากเพราะว่าโควิดเนาะนะครับปิดเมืองกันทั้งโลกนะครับใช่ไหมมีธุรกิจต่างประเทศก็ไม่ช่วยอะไรนะครับเพราะปิดกันหมดใช่ไหมฮะ ก็ช่วยไม่ได้นะครับราคาก็ลงมาแบบใจหายเลยเนาะนะครับลงมาถึง20 บาทเลยนะครับจากจุดสูงสุดของเซ็นทารานะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันเคยทำจุดสูงสุดไว้60 บาทนะครับก็ลงมาอย่างเดียวเลยนะครับลงมา20นะครับ ก่อนโควิดทำไว้ประมาณ60นะครับ50กว่าๆ60แล้วก็ลงมานะครับ แล้วทีนี้ก็วิ่งขึ้นไปหลังจาก จบโควิดใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นไปละนะครับแล้วตอนนี้ยังไงต่อนะครับเราก็ต้องมองดูอนาคตเนาะปัจจุบันอยู่ประมาณ56บาทนะครับ อัตราส่วนทางการเงินเป็นยังไงนะครับ ROA ROE คงดูอะไรมากไม่ได้ละเพราะว่ามันติดลบมาพอติดลบมันก็ต้อง ติดลบอยู่แล้วนะครับกำไรติดลบมาROA ROE ก็ต้องติดลบตามนะครับ PE ก็เลยดูไม่ได้ใช่ไหมครับ PE ก็เลยดูไม่ได้นะครับแล้ว PE เดือนธันวาก็ขึ้นมา 1,200 นะครับคือมันเป็นช่วงแบบ ชุลมุนนะอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นช่วงละมุนจะฟื้นไหมเก็งกันไหมว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่คือแบบมันแบบสถานการณ์ไม่ปกตินะท่านี้นะครับ PE ก็ขึ้นมา1,000 กว่านะครับแล้วก็ปี66อ่ะก็ประมาณการกันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ189นะครับผมก็มองว่าโอเคตอนนี้น่าจะเริ่มสงบลงนะครับ ใช่ไหมหลังจาก PE คำนวณไม่ได้มา3ปีใช่ไหมครับ PE คำนวณไม่ได้มา3ปี นะครับซึ่ง PE ปกติอ่ะถ้าสมมุติผมวิเคราะห์นะในส่วนของอัตราส่วน การเงินนะครับ ผมจะใช้ปี61เนี่ยนะครับ ไม่สิใช้ปี62เนี่ยช่วยนะใช้ปี62เนี่ยช่วยนะครับปี62อ่ะกำไรอยู่ประมาณ 1,700 ล้านใช่ไหมครับ ทำให้ PE อยู่ประมาณ19ละตอนที่ราคา25นะครับทีนี้ถ้าผมประเมินนะครับว่าปี666เนี่ย กำไรเขาสามารถวิ่งกลับไปที่เดิมได้ 1,700 ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคายังยืนอยู่แถว56เนี่ยนะครับ PE จะอยู่ที่ประมาณ30ปลายๆถึง40ซึ่งสูงมาก นะครับกลายเป็นว่าเนี่ยผมประเมินได้ละว่าปี66เนี่ย PE เขาก็สูงอยู่ดีนะครับสูงอยู่ดีนะเกิน30ก็ไม่ดีแล้วนะครับมันเกิน30แน่นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่มันเหมาะสมนะครับไม่ควรที่จะต้องเป็น56นะครับ ในช่วงนั้นเป็นช่วงชุลมุนนะครับก็วิ่งขึ้นมาได้นะครับก็ตามแรงซื้อตามความคาดหวังของคนนะครับซึ่ง มันสามารถดูได้ผ่านกราฟนั่นแหละนะครับว่ามีสัญญาณซื้อตอนไหนเพราะกราฟมันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับตอนนี้ผมรู้อัตราส่วนแล้วว่าแพงไปนะครับแพงเกินไปนะทีนี้เราก็มาดูกราฟกันนะครับโอเค นะครับCENTEL นะครับมีสัญญาณซื้อใหญ่นะครับมาตอนแถว24นะครับประมาณ24บาทนะครับแล้วก็ ขึ้นมาตลอดนะครับขึ้นมาตลอดยังไม่เคยมีสัญญาณขายใหญ่เลยนะครับวันที่20ขึ้นมา จาก24เนาะเมื่อปี2021นะครับขึ้นมาได้ประมาณปีกว่าละนะครับเกือบปีครึ่งละนะ ขึ้นมา56นะครับขึ้นมา2เท่ากว่านะ ขึ้นมา 100% กว่านะครับ ถือว่า ขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับหุ้น โรงแรมนะครับเพราะว่าคาดหวังกันใช่ไหมนะครับปันผลก็ไม่ได้มีให้ใช่ไหมฮะปันผลก็ไม่มีให้นะครับก็ยังกล้าซื้อกันมาใช่ไหม PE ก็สูงลิบลิ่วใช่ไหมครับก็ยังกล้าซื้อกันมานะครับเห็นไหมถ้า เราดูแค่อัตราส่วนทางการเงินล่ะเราก็ไม่กล้าซื้อใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเราใช้กราฟช่วยเราก็เรียนรู้ว่าเขาเล่นกันละใช่ไหมครับเนี่ยมีสัญญาณซื้อมามันก็วิ่งขึ้นมาเท่านั้นเองแม้ผลประกอบการจะแย่แค่ไหนก็ตามถ้ามันมีคนซื้อมันก็ขึ้นน่ะใช่ไหม นะครับผลประกอบการมาใช้แค่เป็นตัวตัดสินใจ step หนึ่งเท่านั้นเองนะครับซึ่ง step อีก step หนึ่งที่ผมใช้ผมก็ใช้กราฟนั่นแหละนะครับแม้ผลประกอบการจะแย่แต่ถ้ามันมีคนเล่นเราก็กล้า เล่นเหมือนกันแบบนี้นะครับกราฟก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วตอนนี้ คนก็ไปเก็งกันแล้วเอ้ย CENTEL 56 บาทเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะมา เดี๋ยวรายได้มันจะต้องเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็ไปเก็งกันละใช่ไหมครับปีนี้มันต้องดีอาจจะไป6 70 80นะครับก็อย่าไปหลงมากนะครับเขาเล่นกันไปแล้วไงนะครับเนี่ยเราดูเขาเล่นกันไปแล้วแล้วเท่าที่ผมดูนะครับปี2566มันใกล้จบเหมือนกันนะเนี่ยการขึ้นของมันเนี่ยนะครับขึ้นชันมากเลยนะครับ ยังไม่มีการปรับฐานเลยนะครับก็ผมว่ามันใกล้จบอะนะครับก็ ไม่ควรเข้าไปเล่นนะครับ PE ก็แพงด้วยนะ ปันผลก็ไม่มีนะครับ สำหรับปีนี้ไม่ควรเข้าไปเล่นนะครับ แต่ ปี67อ่ะอาจจะเข้าไปเล่นได้ก็ได้มันอาจจะปรับฐานลงมาใช่ไหมครับแล้วมันก็อาจจะวิ่งกลับเป็นขาขึ้นต่อเป็นไปได้นะครับเพราะว่า โซนขาขึ้นมันค่อนข้างที่จะ ชันพอสมควรนะครับชันก็คือ มันสามารถย่อลงมาได้นะครับมันสามารถใกล้จบได้แหละนะแต่มันสามารถขึ้นอีกระลอกได้นะขึ้นอีกระลอกได้นะครับคืออาจจะขึ้นไปเหนือ60ได้อะ อีกระลอกหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น CENTEL อาจจะรออีกรอบหนึ่ง ดีกว่านะครับรอบนี้ช่างมันเถอะนะครับไม่ทันละนะผ่านมาปีกว่าละไม่ทันละนะครับผมก็เลยไม่แนะนำนะ ทั้งในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่มันเวอร์เกินไปนะครับทั้งกราฟที่มัน ดูจบรอบไปแล้วนะครับไม่ใช่จบรอบไปแล้วอ่ะใกล้จะจบรอบแล้วนะครับ ใกล้ละใกล้ละผมมองว่าใกล้ละนะครับ โอเคนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ CENTEL ใครชอบก็รบกวนกดติดตามช่อง ปรมาจารย์หุ้นด้วยนะครับ ส่วนรอบหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็เดี๋ยว ลองติดตามรับชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ